เลือดหมูค่ะ จากเจลลี่นะคะ จากเลือดหมูสดเรามาต้มให้เป็นก้อนๆนะคะ นี่มาดูกัน นุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะบีให้ดู นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือสวยมากนะคะ ไม่มีฟองอากาศเลย ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เลือดหมูนะคะ เลือดหมูที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเป็นอย่างนี้นะคะ ซื้อมาเป็นกล่องสดๆ สามเหรียญห้าสิบ ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ประเทศอื่นเป็นยังไงเล่ามาให้ฟังด้วยนะคะ จะไม่มีต้มสุกเหมือนเมืองไทยนะคะ เฮ้ย น่ากลัวไหมคะ สดๆเลย ก็น่ากลัวนะ แต่ว่าอยากทานเลือดหมูค่ะ เมื่อเรามีเลือดหมูนะคะ แล้วก็ ต้มน้ำนะคะ กระทะกระใหญ่ๆไว้เลยค่ะ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดดับ กลิ่นนะคะ ดับกลิ่นคาวหน่อยหนึ่ง แล้วก็กระมังใส่น้ำเย็นเตรียมรอไว้ค่ะ แล้วก็เราก็มาตัดเลือดให้เป็นชิ้นๆนะคะ ก็คือ มันก็จะเป็นเหมือนเจลลี่ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ข้างๆนะคะ เขี่ยข้างๆให้ ตัดข้างๆไม่ให้ติดกล่อง เมื่อกี้ มีนาจะใส่เกลือลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดดับกลิ่นคาว ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เดือดแล้วเปิดปุดๆแล้วนะคะ เดือดเยอะแล้วเราก็ ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆ ปิดปิดไฟนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทเลือดลงไป ปล่อยทิ้งไว้ในน้ำเดือดนิ่งๆ ในน้ำนิ่งๆนะคะ สักพักหนึ่ง ให้เหมือนมันลวกอะค่ะ จะมองไม่ค่อยเห็น เริ่มค่อยๆสุกนะคะ ทีนี้เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ อย่าให้น้ำ อย่าให้น้ำเดือดนะคะ เริ่มค่อยๆสุกนะคะ ทีนี้เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ อย่าให้น้ำ อย่าให้น้ำเดือดนะคะ ต้มในน้ำร้อนนิ่งๆนะคะ อย่าให้เดือดนะคะ ควรจะตัดก้อนให้เล็กหน่อย ก็เราก็เลยมามาเช็คว่าสุกหรือเปล่า เมื่อกี้มีนาก้อนใหญ่ไปแล้วก็ตัด โอเค สุกแล้วนะคะ เห็นไหม ข้างในจะไม่แดงละ เมื่อสุกแล้วก็ ตัก ขึ้นแช่ในน้ำเย็นเลยนะคะ เรามาเช็คดูอีกทีหนึ่งจะให้ดูนะคะ จะมีลักษณะนุ่มนะคะ ก็บีลงไก่ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ใช้ได้ ก็เสร็จแล้วนะคะ เลือดหมูค่ะ